ตอนนี้ผมก็เข้ามาอยู่ในตลาด World Market แล้วครับ ก็ จะมีพวกรถเหล็ก Hot Wheels Majorette นะครับผม ก็สามารถจะมาขายทุกวันศุกร์เสาร์ถึงถึงอาทิตย์นะฮะ นี่ฮะ นี่ฮะเต็มเลย ดูดิฮะ เหมือนขายตามห้างทั่วไปอะทุกคน ก็ เนี่ยผมก็จะมาทำทำคลิปที่นี่นะครับ นี่ฮะ โอ้โห มี Hot Wheels ตรงนี้ด้วย แต่ก่อนสังเกตดูดีครับ ก็ Hot Wheels เนี่ยครับ จะมีทั้ง แท้เลียนแบบแล้วก็ปลอม ก่อนจะซื้อต้องดูดีๆนะฮะ นี่ฮะ เต็มเลย Hot Wheels อะโหแต่ละคันอะ เหมือนขายตามห้างทั่วไปเลย นี่ฮะ เนี่ยจะมีตัวราคาแพงอยู่นะฮะทุกคน นี่ฮะ นี่ตัวทั่วไปอ่ะ นี่ฮะ ฝั่งนี้ก็ นี่ครับ จะเป็นแพ็คแบบนี้เลย ตามราคาก็ตามนี้ฮะทุกคน พันแปดร้อย Lamborghini สีพิเศษ นี่ฮะ คันนี้เท่าไหร่วะ Ferrari Racer ใช่ไหมสองพันสามร้อยบาทนะฮะทุกคน อันนี้ก็ เข้าไปแล้ว ราคาพันห้าร้อยเก้าสิบนะฮะ อันนี้ อันนี้ Porsche โอ้ยสีสีพิเศษเลย ตอนนี้ราคาสามพันสองร้อยยังไม่ออกเลยอะทุกคน คันต่อมาฮะ ก็เนี่ย Fiat ห้าร้อยสีทอง อยู่ที่สี่พันสามร้อยบาท แล้ว เอามาคันสุดท้ายฮะ นี่ฮะ Skyline สีเขียวห้าพันเก้าร้อยนี่ฮะ โหราคาแพงแต่ยังขายไม่ออกนะฮะทุกคน นี่ฮะ ต่อมาก็โซนของพรีเมียม เฮ้ย โอ้โห ราคามาเก้าพันห้าร้อยเก้าสิบ ก็เกือบหมื่นนึงอะทุกคน นี่ฮะ นี่ตัวพิเศษเลย Ferrari สี่เก้าเก้า โอ้โห แม่เจ้า ดูดิ เนี่ย ที่เหลือก็เจ็ดร้อยห้าสิบหมดเลยอะครบห้าเซต นี่ฮะ ของยังมีอะต่อมาด้านล่างอะก็เป็น โซนของ Fast and Furious เก้าร้อยเจ็ด พันสี่สิบเก้า พันสามร้อย นี่ฮะ ต่อมาก็นี่ฮะ Celica หกร้อยยี่สิบบาท แล้วก็เนี่ยฮะ เบนซ์สีดำเก้าร้อยสามสิบ นี่ยังไม่ออกเลยอ่ะ อันนี้ก็ ราคาก็ตามนี้เลยราคาทั่วไปอ่ะ ใน Gran Turismo ยังเหลือคันเดียวด้วยอ่ะ เนี่ย โอ้โห เจ๋งอ่ะทุกคน ไม่อยากเชื่อเลย พวกนี้จะเป็น คันทั่วไปแต่ว่าราคาก็ถูกแต่ว่าต่างกันนะ นี่ฮะ เนี่ย เอ้ย เจ๋งทั้งนั้นน่ะ คน เนี่ย เนี่ยมี Hot Wheels แล้วก็มีแถม แถมถนนด้วยอ่ะ มันเลือกกันได้ฮะ ก็คือ สำหรับใครที่ว่างก็ หรือมาจะกินข้าวหรือมาอะไรฮะ ก็มามาจัดรถเหล็กได้ที่นี่นะฮะ นี่ฮะ เขาจะมาขายทุกศุกร์ถึงอาทิตย์นะฮะ ที่ตลาด World Market ตรงสนามใกล้ๆสนามหลวงสอง ก็มากันได้นะครับผม เพราะว่ามีมีตัว Hot Wheels ตัวตัวหายากตัวสีพิเศษด้วยอ่ะทุกคน ครับ ก็มากันได้อะครับผม